ดีไม่แห้ง
เดี๋ยวให้ไปตู้เป็นได้ค่อยบ่ตู้ตามใจบ่
แม่
โอ้ลอยลอย แม่ให้ลูกก็สิให้นะไม่ได้ได้ กับสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง FC เบิร์ดจะขู่ทุกคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศทั้งสไลด์ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวไลพะลอยอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะ เลยไม่ได้สาวไลก็ได้เดินทางมาบ้านโคกน้อยหรือว่าบ้านโคกประหวายเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ สาวไลก็บ่เคยมาเทื่อก็ได้ยินแต่ทั้งสาว บุญตาเพิ่นเว้าเนาะทั้งสาวบุญตาเพิ่นก็ชวนสาวไลมามื้อนี้เนาะโดยสบายดีสาวบุญตา
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดย
โดย ก็ทั้งแม่เฒ่ามันยังอยู่ในตารางสบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะ
โดย
โดยประกันเฮ็ดหยังเด้นี่ฮะ
กินน้ำนั่งเย็น
นั่งดินเย็นเนาะ โดยอากาศร้อนแห้งเพราะกันนั่งอยู่ตะลุ่มตะล่างเนาะ
แม่น
โดยแล้วทั้งสาวบุญตาได้หรือบ่เจ้านะ
แล้ว
โดยพ่อแม่ตู้เพิ่นอยู่บ่
ก็คือว่า พ่อเพิ่นอยู่
โดยเนาะ
โดยโดย โดยเชิญสลายขึ้นไปหาเพิ่นก็ได้เด้อ
โดยสาวไล่ไปหาเพิ่นกันเด้อ
โดยสบายดี
โดยเนาะ โดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อทางนี้เด้อเนาะ ทั้งสาวไล่กับบ่เคยมาจักเทื่อเนาะแต่ยังบ่ฮู้ ว่าเพิ่นเป็นจังไดเนาะเพิ่นอยู่กับไผตอนนี้เนาะ โดยนี่ก็คือเฮือนซ่านเพิ่นบ่หรือว่าได้หลายเนาะนี่เนาะ ก็คือขาดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ใส่ผ้ากระจาด โดยคือแม่ตู้เพิ่นคือสินั่งอยู่เฮือนอยู่ซ่านได้พ่อแม่พี่น้องเลย ตัวอยู่เฮือนบ่ตู้
อยู่
ขออนุญาตขึ้นเด้อ ขออนุญาตขึ้นก่อน
โดย โดย
โดยสบายดีไหมตู้
สบายดี
โดย เป็นยังไงเนาะอยู่ดีมีแห้งอยู่ว่าไหมตู้
สบายดีอยู่
สบายดีอยู่เนาะ โดยกินข้าวกินน้ำได้
โดย กินอะไรเจลงไหม
แกงหน่อไม้
โดย
ตอนแรกได้มีหยังกินมื้อนี่
แรงมีเลย
บ่มีบ่ โดยบ่ได้ไปหามื้อนี้บ่
ไม่ไปหา
โอ้เมื่อกี้นี่แม่ตู้มาใช้สาตู้
มาจากน้ำขอน้ำเพื่อนป้า
โอ
มาอาบ้
ย ไปเอาน้ำเนาะ
โดย
โดย อ๋อก็ขอโทษแล้วแม่ตู้ชื่อหยังเนาะแม่ตู้
ที่แม่ห่ม
แม่ตู้ห่มเนาะ
โดย
โดยอายุจักปี
56
56เนาะโดย
โดย
ปัจจุบันนี้เจ้าเฮ็ดหยังมั้ย
เป็นยังแม่ก็นั่งอยู่ที่ไหนน้องหากินหาที่แล้ว
โดยหากินหาอยู่เนาะ
กินหาอยากมากินที่ไหนแม่ก็ได้มีเด็กเฮ็ดทำนี่คนบอกจ้างแม่ไม่ได้ไป
โดย คือว่าบ่มีผู้พาเฮ็ดพากินเนาะ
โดย
โดยอันนี้ก็สาวไร่ก็บ่เคยมาเทื่อแล้วมีตู้เด้อ
ไปฉากแล้ว โดย
โดยสาวไร่ก็ได้ยินสาวบุญตาเพิ่นว่าให้ชวนมาหาแม่ตู้ห่มบ่
โดย
โดยเนาะ
โดย
สาวไร่ก็ได้มากะได้ซื้อขนมติดไม้ติดมือมาฝากแม่ตู้ห่มนะตู้เด้อ
โดยคนใหม่คนนี้ลูกเอ้ยก็ดีไม่แห้ง
โดย เนาะนี่อยู่ผู้เดียวว่าชั่วโมงนี้นะ
ลูกเดียว
ลูกเต้าจะได้ไปใส่เบิดตู้
ลูกเจ้าหาเงินกับบริเงินข้าวเลย
ว่าเป็นจังไดเนาะ
หมด หูมันเพิ่นเลย
เพิ่นไม่ได้ติดต่อมาเลยบ่ โดย เอ้า เบ้าลูกละหายไปตู้เป็นได้ค่อยบ่ตู้ คือค่อยละตู้ ตามใจบ่
แม่
โอ้โดยโดย แม่หายลูกก็สิหายแล้วไม่ได้ยังไง เพิ่นบ่โทรบ่หยังมาเพิ่นบ่ได้ฝากเงินฝากค้ามาให้เจ้าบ่
บ่
เพิ่นไปจักปีแล้วตู้ฮู้อยู่บ่
ลูกชายกกเป็น15 ปีมันบ่ได้มา
15 ปีเนาะ
โดย
ก็คือบ่ได้มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เลยแม่นบ่
บ่ได้มาเลยลูก
โดยเนาะ
กกผู้ละกกนะ
มีลูกจักคนเจ้านะ
สอง
สอง
นิ่งหนึ่งชายหนึ่ง
ไปใช้เบิดสะเพิ่นบ่ได้อยู่เจ้าจักคนบ่
บ่ได้อยู่นำแม่ไปหาเงินหาคำก็สมองจะมีเลยบ่ได้มา มันมาใกล้แม่เลยลูกเอ้ย
มียิ่งได้สาวมียิ่งเพิ่นก็ไปได้จักปีละ
นี่ก็ไปมันเป็นยังไงได้ไป2 ปี 3 ปีนี่แหละ
โดยเนาะ ผู้ชายไปได้หลายปีกว่าบ่
15 ปีเพิ่นไปลูกชาย
15 ปี
โย
มื้อนี้ก็ทั้งแม่ตู้โฮมก็ บ่มีผู้อยู่นำเลยตอนนี้เนาะ
ผู้เดียวแม่
อยู่ผู้เดียว
หากินแล้วแม่ก็เลยหากินกินเช้ากินค่ำแหละ
โดย เอาแล้ววันนี้ผัวได้สะ
ผัวก็บ่มี
เป็นจังไดเนาะบ่มี
ผัวกับห่างกันนี่แหละลูกเอ้ย
อ๋อแล้วป้าห้างกันบ่
โดย
บ่ได้แม่นมาแบบตาจากเนาะแบบป้าห้างเนาะ
ไปคนละ โดยไปคนละทางละคนนี่แล้ว
โดย ตอนที่เจ้าป้าผัวลูกเจ้าอายุจักปีก็แม่
จักปี มีลูกแม่10บ่แม่บุอันเท่าไหร่15 16ก็แหละ
โอ้โดยเนาะ
16 ปีลูกแม่
ก็วันนี้กับแม่ก็ได้เรื่องลูกผู้เดียว
โดย
พอลูกใหญ่แล้วลูกก็จากไปอีกเนาะ
โดย
จากแม่ไปก็จนได้15 ปีไม่ได้ติดต่อมา
บ่
คิดฮอดลูกอยู่ว่าตอนนี้
กี่หอด
โดยถ้าว่าทั้งลูกเจ้าเห็นคลิปเจ้าเว่าตอนนี้น่ะเจ้าอยากฝากบอกอีหยังลูกเจ้าในแม่ตู้ห่ม
แม่ว่าบ่ได้แม่ยังไข่
แม่อยากให้เนาะ
ขอ ลูกแม่
โดยโอ้ก็ขอโทษขออภัยเนาะทั้งแม่ว่าถึงลูกบ่ได้เนาะ
โดย แม่
ว่ามาแล้วมันตามใจเนาะแม่เนาะ
ค่อยเองจำใจแม่
เพราะว่าแม่กับลูกก็จากกันหลายฟ้าหลายปีเนาะ
โดย
ถ้าว่ามาก็ยันตามใจเนาะ
จำใจแม่แม่ว่าบ่ได้
โดยจังชั้นก็เดี๋ยวสาวไล่สิเว้าให้เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยเนาะทั้งแม่โฮมนี่ก็ คิดฮอดคิดถึงลูกเนาะ
โดย
ลูกชื่ออย่างเนาะแม่
พาปุกลุกปุกลุก
โอ้ชื่อบ่าวพาเนาะ
บ่าวพา โดย
โดยก็ทั้งแม่โฮมก็คิดฮอดคิดถึงลูกเนาะก็คือว่าลูกนี่จากไปกรุงเทพหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
โดย โดย
ทั้งแม่โฮมก็ คำว่าแม่โฮมบอกว่าคำ ทั้งลูกชื่อพาเนาะถ้าเห็นคลิปแม่โฮมก็อยากให้ติดต่อมาหาแม่แน่เนาะ
โดย โดย
ตอนนี้แม่ก็อยู่ผู้เดียวคิดฮอดคิดถึงเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดยคำว่าเห็นคลิปแล้วก็บ่อยากมากก็ขอแต่ติดต่อเนาะ
โดย
โดย ฉันก็ฝากให้อันทั้ง บ่าวพาเพิ่นติดต่อมาทางหาทางแม่โฮมเพิ่นเด้อเนาะถ้าได้ยินข่าวกันเนาะ
โดย
โดยสิเป็นตายได้ดียังไงเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะแม่เนาะ
โดย
โดย เนาะทางแม่เฮาก็เว้าบ่ได้เพราะว่ามันตำใจเนาะแม่บ่อยากเว้าเพิ่นว่า
มันค่อยมีว่าบ่ได้ลูกมีจำใจ
โดยแม่ค่อยเนาะกับ
โดย
การที่ค่อยคือว่าการคิดฮอดเนาะ
โดย
คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้า
โดย
แม่นแม่น อันนี้ก็คือว่า
จำใจเลยมันถูกยากเนาะอยู่ผู้เดียวมอมแง้มผู้เดียว
โดย โอ้ให้หน้าตะกร้าแม่ได้ซะ
ขณะตะกร้าแม่ก็บ่มีหากินเช้ากินค่ำแม่น่ะ
โอ้โดยเนาะก็บ่มีให้หน้าตะกร้า
ทุกยาก จ้างยำจ้างไปหารับจ้างเกี่ยว น้ำก็ไปหารับจ้างดำชื่อเขากินแม่น่ะ
โดย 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 ซื้อข้าวกินเนาะ
ร้ายแม่น่ะบ่มีหยังเว้ยน้ำสร้างก็บ่มีคอโมที่แหละ
พอหมูเนาะ
โดย
น้ำใส่ก็บ่มี
ใส่ก็บ่มี
น้ำกินแบบยังว่าพ่อได้น้ำสางเนาะ
น้ำกิน น้ำสร้างประตักได้กินอยู่น้ำใส่คอโมตลอด
โดย โอ
นี่ทุก้ยากเลยแม่บ่มีหยัง
โดยโดยเนาะ อันบอลอยู่ในเฮือนเจ้าเองเนาะ
โดย
โอ
เฮือนเดิน้เดินมูนเดิน
โดย
จักเป็นที่เอามืออะไรบ่จักมันก็เดินนี่เลย
เดินมูล โอ
เดินมูน
้โดยตั้งแต่เฮือนหลังนี้ตั้งแต่ว่าเฮ็ดอยู่กันกับลูกกับผัวบ่
โดย
โอ้โดยโดยเนาะ
นี่ผัวป้า
ผัวป้า
โดยนี่อยู่ผู้เดียวบัด
โดย ผัวป้าจะมาจะได้จักปีแล้วไม่ตู้
3 ปี 4 ปีนี่แหละ
ปีที่สี่นี่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาแม่โฮมบ่
บ่ได้ติดต่อเลยปะไป้เลยบ่จักเลยบ่จักข่าว
โอ ป้าไปเลยเนาะมื้อนี้ลูกผัวจะบัดไหลก็ตุ
ผู้บ้าน น่าจะใด เราถึง
เราเทิง
โดย
โอ้เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้อยู่ผู้เดียวบัดนี้
โดย
โอ้โดยเนาะ อันที่ปะผัวนี่ผัวปะหรือว่าแบบ เจ้าปะนี่นะ
ผัวปะเพิ่นทุกอย่างเลยเพิ่นปะเนาะ
โอ้ทั้งเจ้าทุกอย่างทั้งลูกผัวพวกผัวก็เลยปะออกไปเนาะ
โดย โดย
โดยทั้งแม่ตู้เพิ่นกับบ่มีเนาะผัวก็เลยได้ปะเนาะตู้เนาะ
โดย
โดย อันคือนี่ก็คือว่าห้องอยู่ห้องนอนเจ้านี่เนาะ
โดย
โดยขออนุญาตซอมึงเด้อตู้เด้อ
โดย
โดยโอ้เป็นพี่น้องเนาะ เราก็อยู่ผู้เดียวเนาะอันนี้ก็คือเฮือนซ่านแม่ตู้เนาะ โดยโอ้เป็นพี่น้องเลย เราก็อยู่ผู้เดียวนี่ก็คือข่าวของเฮือนซ่านเรานี่เนาะ โอ้ยเนาะ บ่มีแล้วก็ อันประตูอัดเฮือนแล้วก็คือผ่ากั้งแหละเนาะพี่น้องเลยเนาะ มีตู้ห่ม เรานอนผู้เดียวก็เป็นตาย่านเนี่ยได้เนาะตู้เนาะประตูกับบ่มีเนาะ
โดย
โดย
ย่าน
ไปได้บัตร
จำเป็นให้เฮือนตัวเอง
ประตูเฮือนสร้างนี่ได้สาวทั้งในอัดประตูนี่นะ
ไม่ค้านคัดได้คัดไปโดย
คานคัดบ่ โดยโอ้
คัดบอกเขาเฮ็ดมัดใจคัดเยี่ยน
อันนี้ก็คือบ่อนหนึ่งเข่าบ่นี่นะ
โดย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บ่อนหนึ่งเข่าหนึ่งยางอันนี้เตาติวก็แตกไปแล้วนี่
แตก
โดยโอ้เนาะ
แตกเลยมีชื่อแตกเลยเลย
โดย คือแบบทางดังเจ้านี่เวลาฝนตกมันบ่พระบ่ตู้
เนี่ยคนมานี่เบิดแล้วเนาะ
เปียกหมดเลยบ่
คนมาใส่กับเบิด
โดย ก็คือว่าคำย่ามฝนก็คือบ่มีบนอยู่บนเศร้าเนาะตู้เนาะ
โดย
โดย
ทำมันต้องแห้งกับลมแม่มันจะคุ้ยเงินแม่กับแม่กับย่านแม่กับพวกไปเงินอื่นไปเลย
โอ้คำว่าฝนตกพาลงแห้งก็แบบ
แม่มาอยู่ โดย
พบไปอยู่เฮือนใกล้เคียงเนาะ
โดย
โดย เนาะก็ตอนนี้ก็มีตู้เพิ่นก็บ่มีหยังดีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีบ่ตู้
บ่มี
ให้หน้าตะกร้าจะเห็นไผคู่มือนี่
เด็กมันไปหากินหมุพ้นลำนาจ้างเลยลำนาจ้างกิน
โดย
เกี่ยวขอไปเกี่ยวจ้างกินแม่เฮ็ดน้ำไผ่
โดย
หากินวันไปแม่ก็ได้
โดย รับจ้างเอาเนาะ
จ้างเอาแม่บ่มีเลย
โดย เข้าไปรับจ้างแต่ละเทื่อนี่เขาเพิ่นเอาเงินให้ก็เอาบ่
เนาะ โดย เพื่อแม่ก็เอาเขาสองมือจะสอบแม่ก็เอา
โอ
เขามาแล้วก็เอาเงินมาที่ได้เลย
้ เขาว่าได้ข้าวแล้วก็ไปวันหน้าก็เอาเงินเนาะ
โดย
โดยรับจ้างไปซี่แต่ละปีเนาะ
โดย
โดยแต่ละปีไปผู้เดียวว่ารับจ้างนะ
ไปก็เพื่อนไก่เลยผู้คนมีไปถงหนอกทำง่ายแล้วเลยค่ะ
โอ้ไปนำกันหลายคนเนาะ
หลายคนดู
โดยแต่ว่าในหมู่บ้านเจ้านี่มีแต่เจ้าผู้เดียวบ่ทุกข์กว่าหมู่นี่
โดย ทุกอยากแม่ก็ทุกอยากหมู่น้ำบั่นบุกแม่โลแม่มีจังมีหยังเบิดทุกอย่างแม่
บ่มีหยังเลยเนาะ
อึดเบิดหยังขึ้นไฟมี
พื้นไผ่กับบ่มี
มีสั่งกับคอหมูที่ได้ลูกเอ้ยคือเห็นแม่ไปเอาน้ำ
โดย โดย ก็คือว่าน้ำใส่ก็ไปขอเพื่อนหมู่เนาะ
นี่ ไปขอเงินเอื้อยเพื่อนเพื่อนป้า
โดย
แต่ว่าลูกเอื้อนมาแม่ก็เล่นมาคนตรงน้ำใส่กระถาง
ผมกำลังจะเอาน้ำเนาะ
ตรงมากำลังเสียวน้ำกำลังตรงน้ำ
โดย โดยหากแต่ว่า น้ำใช่บ่มีเนาะหากแต่ว่าน้ำสั่งพอได้ไปตักอยู่น้ำสั่งน้ำหมู่เนาะ
จากน้ำสั่งปลาพอได้กินทุกน้ำสั่ง <coughs> พอได้กินไป
โดย แต่ว่าน้ำก๊อกน้ำไส้ต้องไปเอาเพื่อนป้า
ใส่ โดย
เพื่อนเจ้าก็พื้นไฟแต่ละก็บ่มี
บ่มี
มากลางคืนนี่เฮ็ดจังได๋สมิตุ
แต่คืนไงก็นอนที่แล้วหูไฟบนช่องไม้ผมก็ ผมกุมกินมาแล้วเนาะ
โดย
บ่มีได้มัน
ก็อาศัยไฟเฮือนใกล้ช่องมาเนาะ
โดย
โดย
แม่จะต่อก็มีเงินเสียในหมู่เนาะ
โดย
ได้
ก็อยู่แบบมืดๆเนาะ
เบรกเงียบที่แล้วมืดที่ได้ให้กุ้มไปให้แม่เลย
โดย ก็นอนผู้เดียวแบบมืดๆพื้นไฟก็บ่มีข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ซื้อกิน
ถูกหนักเลย บ่มี ซื้อกินลูก
ถ้ามื้อหนึ่งแบบแม่หาเงินบ่ได้ได้แม่สิกินใช่ซะ
ยังเป็นเรื่องยังไงแม่เรื่องใดก็จักคือว่าเนาะ ต่อไปก็
ได้อดได้เนาะแม่เนาะ
หา ได้ไรยังมันมีคนจ้างเนาะจ้างก็มีคนจ้าง
โดย คำว่าแบบ
แม่ก็เบิดปัญญาคือกัน
มื้อไรที่บ่มีรับจ้างแม่บ่มีเงินซื้อข้าวก็ได้อดกินเนาะ
โดย
โดย ข้าวขาดหมูโอ้ยเนาะ
เขาเคยเล่นแค่หมอเลยแม่ก็ทุกอย่างเลย
โดย แม่น
หาจากแม่เจ้าก็มา
หมอแหกแต่กระโปะก็มีแต่ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
นี่ไง
ชิ้นพื้นเฟว่าก็พอได้ใส่เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
แต่ว่าพอได้ลูกหลานเอาให้เด็กหน่อยบ่จะ
ลูกหลานเลยซื้อให้เอามาเขามาไทยเขาได้นุ่งเขามาลูกหลานเขา
โดย บัดลูกหลานบัดเอามาให้เนาะ
โดย
โดยบัดลูกแม่บัดบ่มี
มี
บ่เอามาให้เลย
โบ
โดย โดยเท่ากับยังคิดได้กับถึงคนบ่มาก็ยังพอได้ผักของมาให้ยังว่าอุ่นใจเนาะแม่เนาะ
โดย
อันนี้ของกับบ่มาคนกับบ่มา
โดย
หายเงียบไปจนว่า15 ปี
เออพูดเลย
ผู้น้อยก็หายไปแบบบ่ได้ติดต่อว่าผู้ไปเป็นหลังกะ
โตเลยประมาณ
ทั้
3 ปี 4 ปีก็มา
งผู้น้อยผู้ใหญ่เนาะ
โดย
โดย
แล้วแม่ว่าบ่ได้แม่จำใจแม่แม่ว่าบ่ได้
โอ้กับการกินฮอดลูกเนาะแม่เนาะ
ลูกนี่แม่จำใจแม่เนี่ย
โดย
แม่ว่าบ่ได้
โดย
จำใจแห้งเขา
ก็คือว่าคิดฮอดนั่นแหละความคิดฮอดกับี่
โดยท ฮอด ลูกเนาะ
ลูกเนาะถึงสิจากไปหลายปีก็ยังคิดฮอดเนาะ
แม่ลูก แม่ ฮอดเลยแม่เนาะจำใจแม่ว่าบ่ได้ลูกที่ฮอดลูกแต่มันเป็นยังไงจำใจแม่มันว่าบ่ได้หรอก
แม่น โดย โดยแม่นกับบติแม่ดอกเนาะ
เพื่อลูกแม่ โดย
แม่กับลูกมันต้องผูกพันกันเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
ตัดสายเลือดบ่ขาดดอก
แม่คิดลายมันจำใจเลยอยู่ผู้เดียวง้อมแง้มจักกินยังน้อมใจจักกินยังแม่คิดไปที่เลยมันจำใจแม่ลูกเอ้ย
โดย ก็บ่ว่าแม่ดอกเนาะ
แม่ว่าบ่ได้บัง
แต่ทั้งลูกก็ยังเห็นแม่ให้ก็ยังคิดค่อยนะแม่เนาะ โดย แม่พี่น้องเลย ก็คือแม่เฒ่าห่มเนาะอยู่โตผู้เดียว
โดย
ลูกเต้าก็คือว่านี่คือเห็นคือเราเว้าเนี่ยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็บ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะเฮาเลี้ยงใหญ่เลยลูกก็เลยว่าไปหาเงินอยู่กรุงเทพ
โดย
อายุ15 ปีก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย โดย
โดย
แม่หากิน
กินข้าวเนาะทั้งพื้นทั้งไฟกับบ่มีเฮากินข้าวคำกินข้าวอยู่เฮือนเฮาก็ต้องได้กินแต่เว้นแมันบ่แม่
โดย โดย
กินตั้งแต่แต่เว้นท่านได้ตกดินเนาะ
โดย
โดยโอ้พ่อแม่เลย นอนมันก็บ่ฮ้อนบ่ซะแม่
ว่าบอกวีแพ้ทีละแม่วีว่าเพี้ยนบ่มีเนาะแม่
โอ้โดย
ถูกยากเนาะบ่มีเลย
โอ้โดยโดยเนาะ
ต้องกับวีบนขึ้นจะรับจักรับนั่นไหนแม่บ่จักเลยบ่
วีจะนอนรับ
โดย
โดยโดย
มันห่อนแห้งเนาะ
อ่ะนั่นกะเดี๋ยวก็คุยกับแม่ตู้กะ คือว่าเห็นบุกเห็นใจแม่ตู้เนาะ เรากะบ่มีทั้งลูกทั้งเต้ากะ ไปกรุงเทพหลายฟ้าหลายปีเลยกะบ่ได้มาดิดมาหัวแล้วแม่ตู้เลยเนาะ ก็เห็นมุกเห็นใจแม่ตู้อยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ จากนี้กะคำเลยท่านกะทั้งลูกสิขอตัวเมื่อแล้วเสร็จแล้วตู้เด้อ
สบายดีลูก
โดยสบายดีแล้วตู้เด้อเนาะ
อยู่ตรงนี้คนยืนเด้อเว้ยอยู่ดีเมียง
โดย
อยู่ดีเมียงได้คนมันคนยืนเว้ย
โดย โดยเนาะ อากาศทั้งลูกกาศสิให้แม่ตู้อยู่ดีไม่แห้งกันนะตู้เด้อ โดยก็บ่ต้องคิดอย่างหลายเนาะ
โดย
โดยอ่ะอยู่ดีไม่แห้งนะตู้เด้อ โดยสบายด
คนยืนเว้ยอยู่ดีเมียงได้
ี โดย
เก็บไปได้คนไผ่มี
โดย
คนยืนเว้ย
โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สาวไล่ก็ได้คุยกับแม่เฒ่าคุม กับป้าชีวิตแม่เฒ่าคมก็เป็นที่สงสารเพื่อนพี่น้องนะอยู่ตัวผู้เดียวทั้งลูกทั้งเต้าคือว่าจากบ้านจากเมืองไปหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะล่ำไม้พระบ้านเนี่ยเพื่อนพี่น้องเลย ซับเอา ซับเอาแล้วก็มาขังโอ้กับฝนตกพาลงก็คือว่าพระไปแล้วเนาะ กระพาก กระพาก เนาะสไลด์ก็ว่าพิษ ซับไม้พะว่านเฮ็ดกระพากใช่บ่ โอ้ยเนาะความช่วยเหลือจาก FC เบิดจุขู่จุคนเนาะ ทางลาวกับบ่มีดีพ่อแม่พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวก่อนเนาะคลิปไหนพ่อกันเด้อเนาะ โดยสไลด์ขอมุกขอบใจที่รับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสไลด์กล่าวคำว่าสบายดี